การเช็คกรองอากาศนะครับ ก็จะเช็คทุก สี่พัน กิโลเมตรนะครับ หรือว่าพร้อมกับการเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เราก็จะเปลี่ยนทุกๆ สี่พัน กิโลใช่ไหมแล้วก็การเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนพร้อมกับน้ำมันเครื่องเลยนะครับ รวมถึงน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ สิ่งที่หลายๆคนถามนะฮะว่าทำไมนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ เกิดมีอาการน้ำมันเครื่องไหลออกมาจาก จากช่องกรองนะครับ เหตุผลเพราะว่านะครับ การเติมน้ำมันเครื่องของคุณเนี่ยนะครับ เกินกว่า ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ ซึ่งตัวของกล่องน้ำมันเครื่องเขาจะบอกนะฮะว่าตัวเนี้ย แปดร้อย มิลลิลิตรเห็นไหมฮะ หรือว่า ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ ถ้าคุณเติมมากกว่านี้นะครับ ก็จะทำให้มันไหลเยิ้มออกมาตรง กรองอากาศนั่นเองนะครับ หรือเหตุผลอีกเหตุผลนะครับสำหรับการที่น้ำมันเครื่องไหลออกมาจากช่อง กรองอากาศนะครับ ก็คือว่าเครื่องหลวมนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแหวนลูกสูบหลวมนะครับ หรือว่าเครื่องมีการสึกหรอนะครับทำให้น้ำมันเครื่องไหลย้อนกลับ นะครับ อันนี้ก็แก้ไขได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องมาเช็คทุก สี่พัน กิโลนะครับว่า โอเค ไอ้เจ้ากรองอากาศของเราเนี่ยนะครับ มีน้ำมันเครื่องหรือไม่นะครับ ตัวของรถ automatic ก็จะใช้ กรองอากาศที่ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่ารถ automatic ของเราเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็น scoopy i ปี สองพันเก้า นะครับ ใช้กรองอากาศไซส์ไหนนะฮะ กรองอากาศจะมีสองชนิดนะครับ ซึ่งกรองแต่งก็จะมี ความพิเศษก็คือสามารถนำเอาไปล้างน้ำได้นะครับ ตากแล้วก็กลับมาใช้ใหม่ได้ สำหรับอีกชนิดนะครับ คือกรองอากาศของศูนย์นะครับ ก็จะเป็นกรองกระดาษเนาะ กรองกระดาษนะครับเป็นของศูนย์นะครับ กรองกระดาษ จะไม่สามารถล้างน้ำได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะครับ ก็กรองกระดาษนะครับ แนะนำให้ใช้ของศูนย์ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะมี ตัวของตะแกรงรองด้านหลังนะครับ หากใช้แบบถูกนะครับ มันจะไม่มีตะแกรงแล้วก็อาจจะทำให้ตัวของกรองหลุดไปในเครื่องได้นะฮะ นี่นะครับ ฝาครอบกรองนะครับ นี่กรองจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราก็จะถอดออกมาเช็คดูนะครับว่า มันมีน้ำมันเครื่องหรือไม่นะครับ โอเค เราก็จะใช้นิ้วปาดดูนะครับ ปาดดูเลยนะครับ มีน้ำมันเครื่องหรือไม่นะครับ ไม่มีนะครับ กรองอากาศเก่าออกก่อนนะครับ นี่นะครับ กรองอากาศเก่า โอ้โห นี่เห็นไหม เรียบร้อยนะฮะ เหตุผลว่าทำไมที่เครื่องมัน กินน้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่าไส้กรองมันเนี่ย เริ่มตันแล้วนะครับ เปลี่ยนทุกๆ สี่พัน กิโลเมตรนะครับ อาจจะเอามาเป่าก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนกรองใหม่นะครับ หรือว่าใช้กรองแต่ง ถ้าใช้กรองแต่งก็จะมีอายุการใช้งานมากกว่านะครับ กรองที่เป็นแบบของศูนย์เนาะ สำหรับกรองแต่งนะครับ จะอยู่ที่ราคา เก้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับ สำหรับกรองแต่ง ยี่ห้อต่างๆนะครับ อันนี้เราสามารถ กรองที่มันเป็นหัว เออ หัวใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ บางคนก็จะใช้ การใส่หัวแทนนะครับ เดี๋ยวเราเอาตรงช่องนี้ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ล้างผงซักฟอกนะครับ แล้วก็กลับมาใส่ที่เดิมนะครับ รอให้แห้งก่อนนะฮะ หลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับ ฝาครอบกรองเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เช็คนะครับว่าซีลยางนะครับของฝากรองเนี่ยอยู่ในสภาพปกติหรือไม่นะครับ มีรอยขาดหรือไม่ ถ้าขาดก็เปลี่ยนซีลยางเส้นใหม่นะครับ ทำความสะอาดให้แห้งก่อนนะครับ และก็แกะ กรองอากาศนะครับ อันนี้ใช้กรองศูนย์นะครับ มาใส่ที่เดิมนะฮะ ก็ของรุ่นนะครับ scoopy i ปี สองพันเก้า นะครับ จะใช้รุ่นนี้นะครับ มาใส่แฮนด์อันเดิมนะฮะ การใส่ใส่ไม่ยากนะครับ แกะมานะครับอ่ะแล้วก็ใส่ตามร่องเดิมของมันนะครับ ร่องเดิมของมัน แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ดันให้มันเข้าล็อกนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็กลับไปใส่ที่เดิมนะครับ ตัวที่เราจะเริ่มน็อตสองตัวในก่อนนะครับ ในการล็อกนะฮะ ทำการเช็คไส้กรองนะครับ ทุกๆ สี่พัน กิโลเมตรนะครับ ตามระยะของการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่า แปดพัน กิโลเมตรนะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่ นะฮะ หรือว่าถ้า ไม่ได้ใช้รถเลยนะครับ อ่ะ หนึ่งปีก็ควรเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับ โดยประมาณนะครับ หนึ่งปีควรเปลี่ยนหนึ่งครั้งโดยประมาณนะครับ ก็เพื่อให้รถคุณนะครับ สามารถที่จะทำงานได้เป็นปกตินะครับ กรองตันก็เหมือนกับจมูกของเราที่ตันนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะกินน้ำมันมากขึ้นนะครับ เนาะนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ ไปละขอบคุณครับ